ก็เป็นตอนที่สาของการทําพริกหอมสุกไทยนะครับหรือที่เรียกว่าหอมสุกปัทุมเนี่ยนะครับตรงนี้เราได้มาดูเรืมาสำรวจตอนที่สามกันว่าการเจริญเติบโตของการทําพริกนั้นเมื่อใช้แหนมโฟแล้วทุกสิบห้าวันทุกสิบห้าวันหรือมีการฉีดพ่นทางด้านทรงใบทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันนั้นมันมีผลดีและเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืช ในการปลูกพริกของเรานั้นดีเป็นประการใดผมก็มาติดตามผลงานอย่างต่อนเนื่องทุกๆประมาณ15บห้าวันก็จะเห็นโอกาสเห็นความสาเร็จความเจริญ่านผู้ชมครับโงีกนันนในภาพนี้วิวนี้และตรงนี้ผมเคยมาถ่ายเมื่อตอนที่สองในแปลงพริกประมาณ4ร่องโดยประมาณนะครับ3ร่องถึง4ีร่องเะมีปลูกซ้ายและปลูกขวาด้วยแต่อันนี้เป็น แปลงที่สองนั้นที่ผมเคยมายืนณตรงนี้แล้วก็เคยมาถ่ายถาเมื่อคราวที่แล้วในตอนที่2องนี่นีคือคือตอนที่3ตรงกับวันที่4นะครับมีนาคม2566แต่คราวที่แล้วที่โมผมได้มาถ่ายถามนั้นคือตรงกับวันที่15กุมภาพันธ์2566หาก่างกันอยู่ประมาณสัก17วันโดยประมาณแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกวันนี้เรามาดูเรื่องการเติบโตของฟิก ของสุพรรณหรือหอกระุ่มนะครับตรงนี้มาดูกันว่ามีความโดกมีความเปลี่ยนแปลงมีความเจริญก้าวหน้าไปในรูปทิศทางไหนอยากให้ทุกท่านลองมาติดตามดูผลงานของลุงวุฒิและพี่พิมพ์กันนะครับท่านผู้ชมครับผมขอแนะนําในเรื่องของทรงพุ่มการเจริญเติบโตแต่เครือข่ายกิ่งก้านสาขาของพี่ ของสุพรรณเป็นก่อนนะครับตอนนี้นจะเห็นดูคัามเจริญเติบโตความสมบูรณ์และส่งพุ่ลของพริกของสุพรรณนะครับผมก็พยายามจะเดินไล่ดูกันเลยนะครับเรื่องโลกลา,านะครับใบลาเป็นใบที่เรียกว่าลาน้ำค้างหรือใบจุดใบไหมของพริกนี้ไม่มีเลยนะครับคุณลุง กับพี่ตการเด็สมบูรณ์มากครับดูการเติบโตการแตกกันติดอดออกพ้นี่มันจะเข้าสู่ระยะการให้ผลผลิตแล้วก็คือประมาณ2เดือนกว่าเกือบสเดือนขึ้นได้แล้วนะโดยประมาณเห็นเห็นไหมครับจะเข้าสู่2เดือนขึ้น3เดือนแล้วครับแป่งนี้ในการปลูกของเราผมก็ได้มาถ่ายทำการเต,ติบโต หลังจากที่ผมมาคราวที่แล้วตรงกับวันที่15กุมภาพันธ์2566วันนี้ย้อนกลับมาประมาณ17วันตรงกับวันที่4มีนาคมนะครับ2566ก,ก็กลับมาดูผลง,งานการเจริญเติบโตนี่ฮะฉะนั้นการใช้แม c กฟในชุด3าสหายที่บอกว่าปลูกแล้วรีบลาดรีบราดลดเลย ชุดสามเสหายจะทําให้ระบบรากนั้นติดดีติดเร็วและไม่ต้องมีการซ่อมต้นกล้าเลยนะครับติดดีมากภายในสองสามวันรากเดินเลยนะครับแล้วติดดินดีท่านจะเห็นถ้าดินตรงไหนเป็นดินที่ไม่มีน้ําขังมากคือดินที่มีการระบายน้ําได้ดีอากาศได้ดีต้นพริกจะโตกันอย่างสม่ำเสมอแต่โซงพุ่งอย่างสม่ำเสมอ เป็นที่ประทับโผปอะทับใจกับพี่พิมพ์เป็นอย่างมากครับเลยรีบบอกว่าให้ผมมารีบถ่ายทำไปประกาศเป่าร้องให้ทุกคนได้รับทราบว่าการใช้แม็กโฟในชุดสามสหายนั้นมันมีประโยชน์กับต้นพริกแบบไหนอย่างไรเนี่ยฮะแล้วท่านก็ทําปฏิบัติตามที่ผมแนะนำให้มีการร่านลดทุก15วันโดยตลอดมาตลอดเลยนะครับไม่เคยขาดไม่เคยว่างเว้น15วันเป็นอันได้ว่าได้ได มีการลาดลดชุดสามสหายติดตามด้วยชุดขวดชุดซองผสมกันฉีดเพื่อฉีดพ่นเพื่ออะไรครับเพื่อดึงการแตกขแขนงติดตาดอกนะครับจะสังเกตดูนะครับการติดขแขนงการติดตาดอกการติดเม็ดขยายเม็ดนะครับมีทุกขแขนงแย่งกันออกทุกขแขนงเลยถ้าท่านสังเกตตามที่ผม โค้ดให้ดูนี่นะครับโค้ดให้ดูนี่การโค้ดให้ดูให้ดูรายละเอียดก็เพื่อจะให้เห็นความเป็นจริงว่าในแต่ละต้นนะครับดอกถ้าไม่มีที่ว่างเลยออกตุกแขนงจริงๆครับดูได,ด้ได้นะครับผมก็พยายามจะโค้ดแล้วก็อันไหนที่เป็นเม็ดพริกที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็จะเป็นเม็ดิกเม็ดโทนเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเ,เม็ดสอง แล้วก็ไล่มานะครับไล่ขึ้นมาเป็นแนวตามตัวนี่คือผลง,งานหรือความสมบูรณ์ของต้นพริกของสุพรรณที่พี่พิมพ์และคุณลุงได้ทำเช้านี้ก็มีการรดน้ำแล้วการรดน้ำเช้าเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างมากครับท่านผู้ชมคือเป็นการลัก เป็นการลดเพื่อสร้างความชื้นในตอนเช้าแล้วก็จะเป็นการสร้างเป็นการล้างระบบลานะครับที่เกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นกับใบพริกเช่นลาน้ำค้างลาใบไหม้ต่างๆ่าลาสนิมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็ล้างมันซะมันก็จะไม่เกิดแดดร้อนมายังไงพริกเราก็ใบสะอาดไม่มีกรดเกลือจากหมอกหรือน้ำค้าง ดังนั้นการลดน้ำเช้าเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมากนะครับในการทำพิกก็จึงอยากจะแนะนำและบอกกับทุกท่านว่าควรจะลดน้ําตอนเช้าล้างใบพิกนะครับนี่คือแปลงตัวอย่างที่แมคโฟรอยากจะบอกอยากจะอยากจะแนะนำนะครับให้ทุกท่านลองทำตามดูการลดชุดสามสายทุก15วันเนี่ยมีผลดีแบบนี้นะครับ ดูได้เลยครับนี่ครับดูครับดูทรงพุ่งนะไล่ขึ้นมาการแผ่ต้นมันีมีกันอะไรกันะสาขาแต่เห็นป่ะเขาเรียกลูกโทนลูกอะไรก็่เนี่ยมีหมดแล้วเนี่ย ทีนี้ก็จะยอดยอดยังไม่มีเพิ่มเพิ่งจะมีดอกเนี่ยอ่าจริงๆแล้วเราปลูกตรงเนี้ยมันกี่เดือนแล้วตรงเนี้ยสองเดือนเนี่ยอย่างพอดีมันจะสองเดือนกว่าวันเนี่ยสองวันนี่แหละเหรอประมาณสองเดือนสองเดือนสองเดือนเราได้สวยขนาดนี้นะโอ้โหแต่ถ้ารวมปลูกเม็ดด้วยสี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนรวมเพราะเม็ดนะมันมีกันแหละมีกันแหละเนี่ยมีเม็ดกันแหละโอ้โหแล้วนี่เม็ดมีกันวะครับ แต่ยอดยังไม่ออกยอดเพิ่งจะออกไงเนี่ยยอดมันพ่นแขนงพังเดินแะมันอ่อนไงอ่าแตมันอ่อนเขาจะเก็บเขาไม่เก็บอ่ะเก็บเก็บได้อยู่เนี่ยนะเห็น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 ว่าจะจะอเล็มๆหน่อยเดี๋ยววันที่สิบห้าสิบหรือสิบห้าเนี่ยเดือนนี้มีนาเนี่ยว่าจะเล็มๆแมมต้นมันจะดูแล้วมันเสมอเลยนะเหมือหมดไอ้แปลงเนี่ยที่ลุงเคยพูดให้ผมฟังอ่ะคราวที่แล้วอ่ะปลูกปลูกไปว่าที่เจ๊มีสองหมื่นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เลยล่องนี้เลยล่องทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดเลยคือปลูกไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้ที่เจ๊ไปสองหมื่นนี่นะสองหมื่นไม่ได้เลยคราวนี้กับคนหน้ามือหลังมือเลยมันไม่น่าเชื่อลองลองดูนึกว่ามันดีดีไปแล้วน่ะที่ว่าปลูกแซนขึ้นมาใหม่น่ะแด้ก็ใหม่น่ะก็เห็นก็เห็นมันดีเนี่ยแล้วจะบอกว่ามันไม่ดีได้ยังไงผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยถึงบอกต้องเอาลุงมาพูดเลยเนี่ยมามาถามตอบกันตรงๆเลยว่าไอ้ตรงนี้ยเดิมทีมันปลูกไม่ได้เลย อ่าแล้ววันเนี้ยมันปลูกได้เนี่ยมันอะไรกันก็ไม่ได้ไปทําดินใหม่กอ้ดินเก่าแล้วเนี่ยดินเก่าดินเก่าอ่ะไม่ได้ทําอะไรเลยก็ใช้แต่สารหายกับชุดซองใช่ไหมนั่นแหละนั่นแ่ะเม็ดยังมีหมดแล้วเม็ดจะมีหมดมีทุกต้น่ะนั่นแหละรู้เนี่ยแบ่งมดแล้วมีหมดทุกต้นนี่น่ะนี่้งมีหมดแล้วบาเนย่างข้เนี่ยอ้าวแล้วจะว่าเราอยางู้นอย่างนี้ที่อยให้ให้ให้เขาเก็บเพราะอยากเกิบเดียวเลยแค่ให้ก็ Ų, ให้ก็แหวกออกแบบนี้ไงอืม็งมันจะแตกมันจะแตกพุ่มดีเลยเนี่ยเม็ดอยู่ที่เม็ดอย่างเนี้ยก็เก็บได้อย่างเขาเก็บเขาเก็บไงครับเนี่ยลูกเม็ดว่าเนี่ยใหญ่ๆเลยนไหมว่ามีทุกต้นได้แล้วมีทุกต้นแล้วโอ้โหสุดยอดนี่ครับนี่คือลุงบุ๊ชสองเจ็บเก็บก็อยู่แล้วร้อยพันโลผมกได้อยู่หรอได้โอ้โหมันห้าเส้นครึ่งไม่ใช่เหรอลุงไอ้ร่องเนี้ยเม็ดตัวใหญ่เม็ดใหญ่ที่เป็นใหญ่เม็ดใหญ่ หนาเนี่ยถ้าอยากให้ว่าเอาเก็บถางออกนี่แก่มันจะได้ถางออกเนาะเนี่ยเนี่ยเม็ดมียกันด้วยเนี่ยวิชุกต้นนรู้อยู่ครับเนี่ยมันมันก็มันก็ยังน้อยอยู่นะใช่เพราะว่ายังไม่ไม่ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรเนี่ยเนี่ยดอกเพราะมันเพราะอายุปลูกได้แค่สองเดือนนะครับจริงๆมันจะต้องสองเดือนครึ่งนะที่โดยโดยทั่วไปในเรื่องของอายุปลูกนะ ไม่ใช่อายุพอเม็ดชุดหลังออกบนแล้วครับแต่ข้างบนชุดหลังมาแล้วนะดูดูเม็ดดูครับนี่ก็ในต้นอย่างนี่ยครับเนี่ยครับเวลาเนี่ยครับนั่นเม็ดล่างเม็ดโทนมาแล้วเนี่ยโกลบจะแดงเขาบอกมันจะไม่แดงแต่เพามันดูแล้วมันแก่แล้วนั่นแ่ะเออคุณแก่จริงเนี่ยมันเนี่ยที่ผมดูเนี่ยใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะออกข้างบนแล้วนี่ออกบนข้างล่างมันออกล่างก่อนครับเป็นธรรมดา โอเคโอเคขอบคุณมากลุงครับขอบคุณมากมากเลยเดี๋ยวอีกส5้าวันโดยประมาณเจอกันก็มาเฮ่อเนี่ยมามามาให้ตลอดเลยแหละจะได้รู้ว่าเราเก็บได้นานขนาดไหนจริงกับสมคําร่าลือไหมจริงกับคาพูดไหมว่าปลูกพริกได้ตรงเก็บให้ได้เป็นปีอ่าจริงไหมเดี๋ยวมาดูกันได้ได้ไป็ปีก็ได้ได้ครับได้แน่นอนครับ เนี่ยมิลคต้นอาจจะหาว่าม่หนีมิลค์ต้นนะเนี่ยแต่คนเดิมก็ม่นเดียวมิลค์ต้นสุดยอดนี่ท่านผู้ชมนี่คือลุงวุฒิของเก็บเจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับมาพูดแทนผมภูมิวิถีัฒ์สามพระในรายการของแม็กโฟครับเนี่ยมาเนี่ยฉันอยากเข้าเก็บแล้วให้มันถ่างออกอะแล้วมันก็จะแตกดีเนี่ยครับไหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดขอบคุณมากครับลุงเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ เห็นชัดไหมครับว่านี่ผลงานของการฉีดพ้่นแมคโรชุด3สหายนะครับแล้วก็ชุดซองชุดขวดผสมประสานในการฉีดต้นพริกก็สาดไปให้โดนเถาของบวบเหลี่ยมด้วยจริงการเป็นมีผลงานและผลผลิตออกมาให้เห็น ให้ดูกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะระยะเลยนี่คือผลงานใหม่การต่อยอดการออกรูปของบวกเหลี่ยมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ครับ คือเถาไม่น่าจะได้แล้วดูตรงๆนะครับเถาเนี่ยไม่น่าจะได้แลแต่ก็ยังมีกิ่งก้านออกมีลูกออกให้เราเห็นดูเลยครับเป็นไปได้นะครับเนี่ยทั้งๆที่โอ้โหแก่เกินแกงแล้วครับแถวนี่ยังไม่ได้พูดถึงบวบรุ่นรุ่นใหม่ๆสาวๆสวยๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแบบเถาแก่เถาเกินแกงแล้วนะครับดูฟัามดกอันนี้ถ่ายดูให้เล่นๆดูกันเล่นๆน,นะครับกับการใช้ชุดซองชุดขวดของเราในการทำบวดอันนี้ก็เป็นต้นพริกแลงปลูกใหม่ปลูกเพิ่มเติมอีกร่องหนึ่งของนะพี่เพี โมยสักครู่คุณลุงก็ได้มาทำการรดน้ำไปแล้วเช้านี้นะครับผมก็มาถึงประมาณ10โมงครึ่นตามเวลานัดหมายก็มาเดินดูชมผลงานของการปลูกพริกแปลงใหม่ของคุณลุงคุณลุงวุฒิและพี่ติมนะครับกองเจ็ ฝั่งอำเภอธัญญะนะครับฝั่งนี้เป็นเห็นปิดก็อสองเดือนกว่าก็เริ่มติดดอกออกผลนะครับให้เห็นเลยเห็นที่กระจักปิดทุกต้น,นะครับตรงนี้เป็นแปลงเก่าที่ผมเคยมาถ่ายทำเมื่อคราวที่แล้วอบอกได้เลยว่าเป็นดินที่แข็งแล้วก็สภาพดินนั้นไม่อำนวยเลย แต่หลังจากมีการปลูกในเรื่องของที่หอมสุพรรณขึ้นมาใหม่ก็ใช้ชุดสารทายในการลาดโคนตินดดอกออกผลให้ผลประโยชน์กันเห็นกับตาเนี่ยแหละครับเขาที่แล้วปลูกไปคุณลุงเคยบอกว่าเสียหายประมาณ2 0 0 0 0ืกว่าบาททั้งค่าปลูกค่าแรงค่าเมล็ดพันธุ์นะฮะตนกล้าแต่ตอนนี้มาปลูกเที่ยวนี้ใช้ แมคโฟด้วยชุด3สหายชุด2ชุดกวดก็เห็นผลเป็นที่ประจักษ์แล้วครับผมก็เลยมาเก็บข้อมูลของแปลงปลูกใหม่ในตอนที่3ของที่พินของ7นะครับมาดูครับดูดูบวกอดใจไม่ได้ต้องไปดูบวกกันอีกนี่ครับก็ออกขแขนงออกลูกออก ให้เก็บได้เกือบทุกวันครับดูเถาไม่น่าจะได้แต่ก็ได้เป็นที่ประจักษ์นะครับเนี่ยดูบวบเลยครับมีลูกมีอะไรมันเถามันไม่ได้แล้วครับแต่เขาก็ออกขแขนงมา,าก็ออกติดลูกมาให้เราลูกใหม่ลูกเก่าเป็นระยะเลยครับส่องไปนู่นก็เห็นเป็นระยะเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ ถูกอกถูกใจของพี่พินเป็นอย่างมากครับพี่พินเราบอกว่าประทับใจมากคือได้โดยที่ไม่คาดคิดว่ามันจะไดนะ้นึกว่ามันจะไม่ได้แล้วแต่มันก็ยังให้โอกาสให้เวลาออกลูกออกฝักตลอดเวลาออกลูกอกมันไม่น่าจะได้ทถาพี่พินบอกนะครับนี่คือการแตกทรงพุ่ม แตกทรงพุ่มของพริกหอมสุพรรณนะครับอันนี้มีการปลูกแซมใหม่นะเห็นการปลูกแซมใหม่ไหมฮะดูใบดูใบของแซมใหม่ติดลูกแล้วครับนะครับพี่พินบอกเอามาใส่ไว้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกดูฮะก็ติดลูกเลยนะครับเนะี่ยติดลูกทันทีนี่คือต้นที่แซมไว้ ก็เป็นที่ประจั์กับการใช้ 4, กับบัวเปลี่ยมครับโดกมากครับโดกจริงโดกแท้ครับกับการใช้แมกโฟกับบัวเปลี่ยมนี่ครับนี่ผมถ่ายไว้นี่คือเก็บเป็นข้อมูลให้กับทุกท่านที่คิดจะปลูกที่ของสุพรรณหรือของของการของประทุม ก็จะเป็นลักษณะทรงเดียวกันหมดครับจะเป็นเม็ดคล้ายกันคุณสมบัติคล้ายกันมีทรงกุ้มและเม็ดคล้ายกันครับโอ้โหดูบวกครับแปลงนี้คือมันจะพลาดไปไม่ได้คือมันจะต้องพูดถึงบวกและและบวกเหลี่ยมแล้วก็พริกหอมสุพรรณหอมประทุมหรือหอมการเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนี่นะครับ ผมก็จะเก็บข้อมูลว่าการใช้ชุดแม็กโฟชุด3สหายชุดขวดชุดซองนั้นมันประโยชน์มันเอื้อไปหมดครับไม่ว่าเราจะปลูกพืชอะไรเราก็จะเมื่อเราลดเราพ้นไปมันก็จะให้ผลผลิตติดตามมาตามเงาตา,ตามตัวของเขาสายพันธุ์อะไรก็ออกสายพันธุ์นั้นมาให้กับเรานี่คือสิ่งที่เราได้จากการทำแม็กโฟรทำงาน เชิงเก็บข้อมูลเชิงวิจัยเชิงการให้ข้อมูลทำรีวิวให้กับลูกค้าที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกมาช่วยกันชื่นชมในผลงานของแมคโฟและความสำเร็จของแมคโฟลกัน,นะครับเนีย่ยผมถ่ายนี่ก็คือถ่ายให้เห็นความจริงว่ามันมันยังโดกอยู่ครับ พี่ปิ่มบอกเลยไม่ไม่ไม่ลื้อก็ปล่อยให้เขาเลื้อยใหม่แตกแขนงใหม่แตกยอดใหม่แตกดอกขึ้นมาใหม่แต่ก็จะออกลูกให้เราอย่างเงี้ยให้เห็นอย่างเงี้ยครับนี่คือผลงานและนี่ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังจะดูกันต่อไปนะครับอันนี้คือแปลงเสริมปลูกเสริมขึ้นมากับ โดมพริกใหม่ของพี่ผินนะครับก็เดี๋ยวไปดูลองโน้นกันว่าลองโน้นเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูผลงานกันนะครับผมก็คงจะคงจะพูดในเชิงทิ้งท้ายประมาณนี้ว่าแมโฟนั้นสามารถทำให้เรานั้นเปิดสูสผลเร็จและมีการเก็บผลผลิตได้เยางหาและเราจะทำงานอย่างต่อเนื่อง เราอยากให้พวกเราได้มีผลกำไรที่ดีมีรายได้ที่ดีกับการเืินินธุรกิจการทำพืชทุกชนิดให้ประสบผลสำเร็จไปกับพวกเรากับรรยงานแมทโบนะครับโครงการพวกนม่นะครับ,ว,กกบ,ว,กกรบวันนี้คงร่ำลากนันก่อนนะครับสวัสดีครับ